บ่ต้องกังวลเรื่องการ service เพราะยังมี warranty บ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เกียร์ ระบบไฟ เอียงเสียก็ service ได้ฟรี และยังมี BSI เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวได้ฟรี ใช้ได้ยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบหก ที่ศูนย์ BMW ทั่วประเทศ กับคันนี้เลย BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport LCI โฉม G สามสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวไมล์น้อย แต่ราคาเพียงสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท จากราคาป้ายแดงสามล้านเก้าประหยัดไปมากถึงล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียว คันนี้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ Twin Power Turbo มาพร้อมกับระบบปลั๊กอินไฮบริด อัตราสิ้นเปลืองเคลมไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลลิตร และสามารถแล่นไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโล ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยชุดแต่ง M Aerodynamic แท้จากโรงงาน กระจังหน้า ฝาครอบกระจก และสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail แต่งเพิ่มเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ไฟหน้าเป็นตัวท็อป Adaptive LED และล้ออัลลอยขอบ สิบเก้า นิ้วลาย Double Spoke ประตูแบบ soft close และมาพร้อมกับระบบ keyless ฝาท้ายไฟฟ้าเต้เปิดปิดได้นำ เบาะปรับไฟฟ้าแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังดาโกต้า มีหลังคาแก้วเปิดปิดได้นำ หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะคันนี้ให้กล้องมา สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ระบบช่วยจอด และระบบ Adaptive Cruise Control จอหน้าขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สัมผัสได้มีระบบสั่งการด้วยเสียง และการเคลื่อนไหวมือ เย็นสบายทั่วถึงเพราะระบบแอร์ปรับแยกได้สี่โซน ไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารเปลี่ยนได้ถึง หก เฉดสี คันลืมสายชาร์จมาระหว่างการเดินทางก็บ่ต้องย้านแบตเบิดเพราะว่ามี wireless charge ให้นำ รถสวยสภาพดีแบบนี้คันอยากได้ฟ้าวติดต่อมาเด้อที่ TC Quality Car ขอนแก่น